拜拜。<laughs> <laughs> จะลงไม่ใว่าวันนี้มึงจะไปบ้าไ่ะวันนี้เราจะไปอีทนีแนลกันฮะวันนี้เราจะไปนํำตะโพงไปอบรมค่ะโพงไผด้วยไรจำตะโงอะไรของงจะไปหาผู้ชาย,ยน่ารักใช่ไหมคะไไปมันฉันต้องไปไไปคืเกี่ยวไปแบบนี้เทนนี่เขาก็ไม่รู้ตัวว่าเราไปไปคือมันก็มอดคนบ้า ปืนไม่ต้องหลายกูขนาดนั้นก็ได้ก็ไม่เป้าหน้าเลยว้าโอนาดคเราจะไปอ่าอ่าอะไรนะไอ้ออมนี่จั

ไงแม่ใส่ใจนี่เลยชอบกินะไรครอยานฉัชอบกินแมงสาลืม มันจบตะเยอยู่ทอเียวไลรอให้จบดิเราไม่เป็นอเนีครัอ้เข้าใจว่าเข็มแข็งแค่ไหนก็อยากอ่อนแอใ่ใครสักคนมีไหมใครสักคนทำนต้องเปลี่ยนตามองดีเลิกถ่า ไอ้บอลบอลไรกับกบไรู้ต้เนนยร้ครดีแม่ก็พร้อมกับไปเนะแม่ันมไม่เคยแฟนกหรอนี่ยคนขับโดนอ่ะขัไมมันยังไม่มามันจะหนื่ท้ออะ กูฮะกแล้วกูะอ้วไนี่ยกูกูไปกดตังค์กกับตก้แล้วตงมันก็ได้หุดอึมันนอนที่ไหนเนี่ยมัอาจจะอยากปวดยามันมึงอ่ะป็นจลอกกูอีแล้่เขาหไไดแล้วกหายายแล้วเหรอ